ตู้เพลงที่กำลังดีเลย
ดูดิท่านผู้ชมนั่งรอนี่
ผมก็อยาก ซ้อมดูสักเพลงเหมือนกันเลยหนังสือเพลงเขาก็มีให้อยู่
เดี๋ยวจะเอาฉาบมาแพ่งจบ
แต่มันไม่ดังเลยดิ
ตายยังเครียด
ห้องซ้อม
ชั่วโมงละ100จ้างนอนดีกว่า กีตาร์กับบดังอีก
ขยับขยับแจ็ค
เราอันนี้เราจ้างมากี่ชั่วโมงเราเอากี่ชั่วโมง
ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงเดียวพอ
จิ้งจกเยอะเนาะ พักผ่อนค่ะพักผ่อน
ไม่ไหวก็เบสกองดีกว่ากองง่ายกว่าเยอะเลย
เนี่ยได้ยัง เขียวเดอะดีกรีได้ยังครับ
ก็กำลัง test กำลัง test
ครับผม บ่าวเขียวเดอะดีกรีครับผม
จะ test ดูเครื่องดนตรีครับว่าพร้อมหรือยังครับผม โอเคครับได้แล้วครับ
อย่าไม่ได้เล่นเลยก็
เอาเบสเอาเบสมา
เอาเล่นเลยครับเดี๋ยวเบสผมเล่นเอง มือเบสเขาแล้ว ฟ้ายังมี ฝนยังมีวันแรง ฉันมีแรง
ยังอีก
เอายังอีก
เอา
เอาสักเพลงมาลอง
เอาสักเพลงเถอะเอาสักเพลงเถอะ
เอาลองดูสักเพลงอ่ะ
100
เอาลองดูสักเพลงหนึ่งอ่ะน้องแหววน้องแหววจัดเลย
เหรอ
โอ้เสียงไม่ไปแล้ว
ผมก่อนได้ไหมครับ รู้คอร์ดเบสไหมครับเนี่ยท่าน
ไม่ต้องไม่จะเป็น คอร์ดไม่จะเป็น
เอาเพลงของเราดีกว่า
ดึงอย่างเดียวใช่ไหม
สอยาโทรมาตัว
เดี๋ยวแกมา
รู้ร้านเดียวอ่ะ
ฝนยังมีวันแรง ฉันยังมีกินแบ่ง จะเป็นใจนี้ ทำโอ้ เอา นั่งก็ตักนะ
เอายังไง
ก็มันสิเหตุการณ์
ไม่ได้เดี๋ยวผมร้องเองนะผมดีดให้เอง
ครับผม
มัน
ทำไมจะดีดได้
นาบีนาบี
เป๊ะตึงเป๊ะตึง
เอาเยอะ
เป็นแห้งแล้ว
ฉลองมีกินแบ่ง ใจ นี้ เอาลองเพลงจากของอ่ะเอา
เอาของจะของ
เร็ว
จังกว่าจะไปทางอื่นนะ
เอาไปเอาลอง เดี๋ยวให้ไป ยังอีก ยังโยนอีก
โอเคโอเค
ตัด
น้องสิขอให้อายยังคงเดิม น้องจากไป ไกลแสนไกลสิบ่ให้ไผเอาใจครอบครองความฮักเฮาสองสิอยู่ดนปานใด ใต้ดวงตะเวน เดียวกัน เฮาสิมาพอกันไหม ต้องจากกันไกล แต่หัวใจยังคงใกล้กัน จากวันนั้นที่สองเฮาต้องจากลา น้องต้องเสียน้ำตาเพราะเฮาต้องจากกัน คิดฮอดวันนั้น ที่เฮาหวนคืนกลับมายังปรารถนา สองเฮานั้นเดินเคียงข้าง ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ น้องจากไป
ชิบหายเป็นไงวะ เดี๋ยว งงเลย ทายัด หายนี่มาใส่หน่อยมันไม่ถึง ใส่โฟนอะไรดี
เอาอะไรดีท่าน
นี่ก็ได้เอา
โอ้
นี่
อุปกรณ์
ผ้าโพกหัวนี่แหละ จะได้มัดกัน
มันจะดีนะ
ตกมาไม่รู้
อันนี้กรองเสียงไง นี่เขาท่าไว้
ไม่ก็ไม่อี
พากระเมนตัวนี้
มันก็ไม่ได้ เมดอินคอมเมนต์
ห้องอัดครับผมห้องอัดตาย
ผูกเปลให้ตกชัดเลย
เข้ามาห้องอัดนี่อาจตายได้ตายไปแล้วหนึ่งราย
หลักฐาน
ตกใจหมด
เยอะเยอะ
นี่
เธอสนมเลย
สนมนะ ลองเทดูบ้าง
เชฟ
อาจตายได้นะ
ตายได้
นี่
คุณถ้าคุณมาโดยไม่รู้เรื่องคุณอาจจะมีจุดจบแบบนี้
เสียงเบา
นี่
อาจตายได้ครับผมห้องอัดเสียง
ลองใหม่
เพราะเครื่องเสียงเราก็เน่าซะเหลือเกิน
แรงมากครับผม
แรงมาก
คนมานั่งฟังครับ
รอ
ยังอยู่
เห็นไหมผ้าโพกหัวมันต้องได้ประโยชน์
ได้สุดยอดท่าน
ได้ไหมคะ
เว้นไว้ผมไปพันคอแล้ว <laughs> ผมยังใช่นะ
สุดยอดครับท่าน
กรอกเสียงเลย
ยอดที่สุดยอด
โอเคขอเสียงนิดนึงนะครับ
เสียงสดใช่ไหม
ครับผม
เสียงสดใช่ไหม
สดๆใช่ไหมอีก ก็มีแค่เสียงสดเนี่ยโอเคพร้อมนะครับ5เรื่อย
ท่านก้มก้มนั่นแหละก้ม
และตลกละ เอาเลยเหรอคะ
ครับผม
ได้แล้วได้
ถ่ายรูป
อย่าทำให้หนูขำนะมันจะไม่มีสมาธิ
ยิงหลบยิงหลบเปิดเลยทั้งวันเลยวันนี้
อีกแล้วอยู่
แต่เรามันต้องมีรอยยิ้มก่อนเราถึงจะมีอารมณ์ได้
ใช่ก่อนจะทำงานนะ
ตั้งใจเกินมันต้องรีบเลย
เออโชว์กล้ามหายไปทางรายวันเนี่ยมีกงมีกล้ามนะท่านยัด
ไม่หรอก
สุดยอดนะท่าน เดี๋ยวเราจะไปหากันที่สวน
ลองเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่เฮาหูจักกันมา อ้ายยังจำสัญญาสองเอาใหม่ค่ะ
ครับ ใครอาบน้ำใช่
ตั้งแต่เฮาหูจักกันมา อ้ายยังจำสัญญาสองเฮาได้บ่ คำว่าหัก ของสองเฮา สิบ่ให้ไผมาคิดต่อ น้องสิขอ ให้อ้ายยังคงเดิม ก่อนวันนั้น ที่เฮาหวนคืนกลับมายังปรารถนา สองเฮานั้นเดินเคียงข้าง ยังปรารถนา สองเฮานั้นเคียงคู่ กัน
มาห้องอัด อาจตายได้ครับแต่ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ชายมีหนวด
เห็นรู้สึกว่าฟื้นแล้วนะเมื่อกี้ลุกขึ้นมายิ้มดูนะ
คือคนลักษณะนี้ถ้ามาห้องอัดเผลอๆไม่ได้ต้องอาจต้อง นอกจากจะ ตายแล้วยังต้องเสียตัวอีก
ต้องเสียตัวใช่ไหม
<laughs>
มาแล้วช่วงท้ายมันจะ เนาะ
ทำไม่ได้กินแรง
กินแรงใช่ไหมสงสัยไม่ได้อาบน้ำรู้สึกว่าไข้แล้วนะ
แต่ถ่ายหนังมาซื้อยังไม่อาบน้ำ
ไม่ต้องถ่ายก็ไม่ได้อาบ
อ๋อ
เบาเด่นของเราครับผมพักผ่อนแรงครับ เฮ้ย เหนื่อยแรงครับ
คือตอนนี้เขาปิดแอร์แล้วยังนอนได้เนียนอ่ะเนียนอ่ะ
เนียน
ตรงนี้
ก็เสียงแอร์ดังไงเมื่อกี้ปิดแอร์
ไปแกไปไปแกไป
คนเราถ้าไม่แกล้งอ่ะมันหลับไม่ได้
เหมือนเดิมที่เรา
เคาะเท้าไปด้วยเราคิดในใจ
อาจารย์เขียว
ก่อนที่เรา
โอเคค่ะ
ก่อนที่เราจะอันนี้
ถ้าเราเคาะมันจะดังไหม
ไม่ต้องเราไม่ต้องเคาะเราแค่
ให้จังหวะตัวเองเฉย
อ๋อแค่แต่นี้เอา
แค่แต่ให้รู้ว่าจังหวะแล้วเราจะร้องขึ้น เป็นจังหวะคิดในใจ
มั่นใจกันเลย
ร้องออกเสียงก็ได้ไหม
รอบต่อไป 2 ครับ 5 4
ตั้งแต่เฮาหูจักกันมา อ้ายยังจำสัญญาสองเฮาได้บ่ คำว่าหัก ของสองเฮา สิบ่ให้ไผ มาคิดต่อน้องสิขอ ให้อ้ายยังคงเดิม นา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  นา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  นา นานานา นา นานา น้องจากไป ไกลแสนไกลสิบ่ให้ไผเอาใจครอบครองความหักเฮาสองสิอยู่ดนปานใด ใต้ดวงตะเวน เดียวกัน เฮาสิมาพอกันใหม่ ต้องจากกันไกลแต่หัวใจยังคงใกล้กัน จากวันนั้นที่สองเฮาต้องจากลา น้องต้องเสียน้ำตาเพราะเฮาต้องจากกัน คือ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยว